สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ คลิป งบ60 บาท ซื้อขนมแถมการ์ด ในคลิปนี้ผมก็ไปได้ลูกอมเคยอนชินจังมา 1 2 3 4 5 6 ซองนะครับ นะก็เป็นซองละ10 บาทเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันนะครับว่าผมจะได้การ์ดเบอร์อะไรบ้างในคลิปนี้นะครับ หน้าซองของลูกอมนะครับ ก็จะแถมฟรีการ์ดพลังเคยอนชินจังพาวเวอร์1ใบนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับก็เริ่มจากซองสีแดงนะ ก็สำหรับการ์ดใบแรกที่ได้มานะครับ ก็เป็นเบอร์67ตัวนี้เป็น ถนนกัลยาไมตรีนะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะก็เป็นชินจังนะครับ แล้วก็ด้านหลังของการ์ดนะครับ โอเคเรามาดูใบต่อมานะครับ ก็ยังอยู่ในซองสีแดงนะเฮ้ย ตัดโดนการ์ดปะเนี่ย น่าจะโดนการ์ดนะครับ ตัดโดนการ์ดจริงๆด้วยครับ โดนไปตรงนี้นะแต่ก็ยังดีครับที่ ยังไม่ขาดนะครับแต่เป็นรอยนะ เป็นรอยนิดนึงนะครับ ใบนี้ก็ได้มาเป็น หาดสมิลานะครับ จังหวัดสงขลา ก็เป็นเบอร์62นะครับ ก็เป็นชินจัง นี่เนาะสำหรับการ์ดนะครับ โอเคครับ เรามาดูใบต่อมานะครับก็จะเป็นซองสีส้มแล้วนะ การ์ดใบที่3นะครับ ก็ได้มาเป็นเบอร์47ตัวนี้เป็น บ้านบางโลงจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็เป็นทางด้านมาสโอคุง โอเคครับ ซองต่อมานะครับ ซองที่4ก็ได้มาเป็นเบอร์59ครับตัวนี้เป็นเกาะค้างคาวจังหวัดละนอง ก็เป็นไอจังนะครับ ก็เป็นการ์ด5ดาวนะ นี่นะครับ โอเคซองต่อมาครับ ซองที่5นะครับ ได้มาเป็นเบอร์ 53 นะครับ ตัวนี้เป็นหาดบ้านกูด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็เป็นตัวคาสมาคุงนะครับ ใบนี้ก็ 5 ดาวนะครับ โอเค แล้วก็ซองสุดท้ายนะครับ ซองที่ 6 ก็ได้มาเป็นเบอร์ 67 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ถนนกัลยาไมตรีจังหวัดกรุงเทพนะครับ ใบนี้รู้สึกว่าจะซ้ำนะ นี่นะครับ ซ้ำ กันกับซองแรกนะครับ และนี่ก็คือการ์ดพลังเคยอนชินจังพาวเวอร์ที่แถมมากับลูกอมเคยอนชินจังที่ผมได้มาในคลิปนี้นะครับ ก็ได้มาเป็นการ์ด 5 ดาว 3 ใบนะครับ นะก็เป็น 3 ใบนี้นะครับ แล้วก็การ์ด 4 ดาวอีก 3 ใบนะครับ แล้วก็ได้ซ้ำมา 1 แบบนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ก็ลาไปแล้ว สวัสดีครับ